สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอ็ดมินเอเขียว Channel นะคะเอเขียวพารวยนะคะเมื่อนี้ <laughs> ก็มาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณหวยลาวพัฒนาของเซียนใบ้นะคะท่านผู้ชม อันมะม่วงต้นนี้มันมีตาเดี๋ยวท่านผู้ชมประหลาดเด้ ตะกี้อันแอดเล่เพิ่นเคยมาจุด ขอเขาดีดีนะคะเซียนใบ้เพิ่นเป็นผู้จุดไหนนะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นแนวทางอัน อันนี้ต่างหากเพิ่นเพิ่นอยากจุดไกลเพิ่นจุดนะคะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเพิ่นจุดอันนี้ทายเบิ่ง เราก็มาตามต่อนะคะ เข้าเด่นเก้านะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับ หวยลาวเซียนใบ้นะคะเขาก็มาตามต่อนะคะบางวันนี้ เลขเซียนจะได้เลขเด่นเลขวิ่งตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเพิ่นจุดธูปแล้วเขาจังมาลอยเบิ่งของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม เซียนใส่ เด่นตัวใดเนาะงวดนี้เซียนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเจ้าอีใส่เออไม่ใช่ นี่นะคะท่านผู้ชมอัน งวดที่ผ่านมานะคะมันให้เด่นเก่าเนาะ จอเก่าเป็ดเก่าสองนะคะแต่ที่ว่าเขาตัวเลขเด่นเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะสำหรับแนวทางนะคะ เด่นเก่าคน เอาไปเป็นแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมอ่ะ อืม อืม <laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยวค่อยขยายอ่าหลักการเบิ่งใหม่เนาะนะคะ สำหรับ อืม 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 เด่นสองร่องศูนย์นะคะท่านผู้ชม เด่นสองร่องศูนย์นะคะสองเก้าสองแปดเด่นสองนะคะเด่นศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะ เลขในตารางมีเก้ามีสองมีเจ็ด มีแปด มีศูนย์เนาะนะคะท่านผู้ชม อืม สองเก้าศูนย์แปดนะคะ อืมอืม อืมอืม ให้เซียนเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวต้องมาทบทวนตัวเลขใหม่นะคะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวจะบ่ชัดเจนบันไดนะคะ อืม เออ เด่น เก้าสองนะคะที่เพิ่นขีดถูกไว้ ไกล ไปไกลก่อนนะคะ อืม เจ็ดแปดนะคะ เออนี่ก็มาชนกันอยู่นะแปดเก้านะคะคุณผู้ชม อืม เดี๋ยวแอดมินจะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีหนึงนะคะสำหรับเลขชนเนาะนะคะสำหรับเซียนมากนะเขาดีนะคะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดแปดเก้าสองนะคะ ตัวเลขเลขชุดสี่ตัวเพิ่นนะคะท่านผู้ชม อ่าศูนย์แปด สองเก้าสองแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดนะคะเออนะคะ นี่ก็สำหรับเซียนใบ้เนาะนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นเพิ่น เด่นสองรองเก้าเลขเด่นมันก็บ่ค่อยพลาดบางเทื่อเพิ่นก็จับบ่เข้านะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดบางเทื่อเข้าก็เข้าสามตัว นะคะ เออ จ้านะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางนะคะ เด่นสองรองศูนย์นะคะ ส่วนเลขในตารางของเซียนนะคะท่านผู้ชมมีเก้ามีสองมีเจ็ดนะคะ มีสองมี มีมีแปดมีศูนย์นะคะท่านผู้ชม เด่นสอง เจาะสองเก้าสองแปดนะคะ เด่นศูนย์นะคะศูนย์เก้าศูนย์แปดเนาะนะคะ ชุดสามตัวนะคะท่านผู้ชม สามตัวมีศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์สองแปดนะคะ ศูนย์แปดเก้าศูนย์ นะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์สองแปดเก้านะคะ อ่าชุดสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดเก้าสองนะคะสี่ตัวเด้อนะคะท่านผู้ชมบางทีเลขเสี้ยนนี่คันลุดไปก็มาเข่ากับเขาเต็มๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ อ่าเลขเด่นเพิ่นก็เข่าตลอดอยู่เด้อนะคะท่านผู้ชม ก็ ชุดสองตัวนะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะเด่นสุดๆนะคะท่านผู้ชมก็เขียบหน้าจอไว้เป็นแนวทางก่อนนะคะสำหรับเลขเซียนใบ้งวดนี้นะคะ อ่าเลขดินเลขวิ่งเลขรูดของเพิ่นเด้อนะคะท่านผู้ชมเลขในตารางนะคะ อ่า ตารางเก้า สองเจ็ดนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขสามตัว บางยุคเก่าศูนย์ศูนย์เก่าคนนะคะแปดเก้าศูนย์นะคะ ที่เพิ่นเจาะให้นั่นอันที่เพิ่นขีดขีดไว้เด้อนะคะท่านผู้ชมนี่ นี่นะคะ ที่เพิ่นขีดขีดไว้นี่เป็นเป็นตัวเด่นเพิ่นได้นี่นะคะท่านผู้ชมนี่ศูนย์แปดแปดเก้าเก้าสองนะคะเจ็ดแปดนี่กับตัวนึงนี่ สำหรับตัวเด่นสุดๆของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดนี่ก็แม่นนะคะ เอา <laughs> นะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดหวยหวยไทยให้นำเพิ่นว่าเอา เอาก็จังสิเป็นแนวทางนะคะแต่เขาคือกันนะคะท่านผู้ชมอ่ะ อืมไปแล้วนะคะ นะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดแปดเจ็ดมันก็มาชนกันกับเลขแอดมินอยู่ได้นี่เลขอินเฮเดนแปดนะคะวิ่งแปดรูดแปดเนาะเฮาก็ เพิ่นก็เอาดีนี่ตารางเพิ่นสองแปด งวดนี้อาจจะแตกสามตัวก็ได้เด้อนะคะท่านผู้ชม อ่าแปดเก้าศูนย์ แปดเก้านะคะนี่เด่นของเพิ่นนะคะท่านผู้ชม เก้าสอง มีอยู่สี่คู่เด่นเนาะ ที่ที่ที่ศูนย์แปดแปดเก้าเก้าสองนะคะท่านผู้ชมแล้วก็เจ็ดแปด สี่คู่เด่นเท่านั้นนะคะหากเกิดถ้าว่าโอ้ยงบหน่อยทุนหน่อย ตาล่างเลยนะคะ จับเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เซียนเพิ่นจับให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชมสำหรับอ่าเลขเด่นเลขวิ่งเลขลูดนะคะ ในงวดวันที่ยี่สิบสี่นะคะท่านผู้ชม วันที่ยี่สิบสี่ ตรงกับวันพุธนะคะสำหรับทางเที่ยวตัวเลข ก็จะไปเจาะมึงอีกที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขน่าจะมานะคะได้เลขเสี้ยนได้หลายมาประกบกันแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินก็จะสรุปโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งเนาะนะคะ อ่ะนะคะ กดติดตามนะคะชอบก็ตามเนาะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์เนาะนะคะสำหรับแนวทางหวยลาววันนี้นะคะ นะคะสุดๆเด่นสุดๆเด้อนะคะ ส่วนตัวเลขส่วน เออ ไปร้อยเบิ่งเลขถูกเพิ่นกันท่านผู้ชมเพิ่นจดเลขถูกไว้เลขเพิ่นเขาดีดี หกเจ็ดว่าซั่น อ่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆรวยๆคือเก่านะคะท่านผู้ชมขอให้เลขเซียนเพิ่นเข้าสามตัวแตกนะคะ ท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าให้มาเบิ่งเลขธูปนำมาสั่น อ่ะหกกับเจ็ดมาแล้วนะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นแนวทางเลขรูปอ่ะ ต้นมะม่วงมีตาเพิ่นนะคะท่านผู้ชม